ต้องทำความรู้จักว่ามันเป็นอะไร รู้ว่ามันเป็นสภาวะธรรม เช่นร่างกายนี่ก็เป็นสภาวะธรรมอย่างหนึ่งเหมือนต้นไม้ ทำมาจากดินน้ำลมไฟเหมือนกัน สังขารความคิดปรุงแต่งก็เป็นสภาวะธรรมที่คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้สัญญาก็เป็นสภาวะธรรมที่จำเรื่องนั้นเรื่องนี้ วิญญาณก็เป็นสภาวะธรรมที่รับรูปเสียงกลิ่นรสเข้ามาให้ใจได้รับรู้ เวทนาก็คือสภาวะธรรมที่ทำให้เกิดมีความรู้สึกคือให้มันมองให้มันเหมือนว่าเป็นเหมือนกับเป็น เหตุการณ์ทางธรรมชาติเช่นลมนี้ลมพัดก็เป็นเหตุการณ์ทางธรรมชาติแดดออกก็เป็นเหตุการณ์ทางธรรมชาติไม่มีตัวไม่มีตน ขันธ์ห้านี้ก็ไม่มีตัวไม่มีตนเป็นเหตุการณ์ทางธรรมชาติ เราก็ผู้รู้ใจก็อย่าไปยุ่งกับเขาเราก็จะไม่ทุกข์ ที่เราไปทุกข์เพราะเราไปยุ่ง กับร่างกายมากเกินไป ไปคอยเบรกความชะลอความแก่ พยายามป้องกันไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วพอทำไม่ได้มันก็เลยทำให้เครียดทำให้ทุกข์ขึ้นมา แต่ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นไปมันจะแก่ก็ถือว่าเป็นเรื่องเหมือนลมพัดมันลมพัดก็ปล่อยมันพัดไปถ้าเราไม่ไปฝืนไม่ไปอยากให้ลมไม่พัดเราก็จะไม่เครียดกับมัน นี่คือการอยู่เหนือขันธ์ห้าต้องมองให้เห็นขันธ์ห้าว่าเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เป็นเหมือนกับสภาวะทางธรรมชาติ ที่มีการ ทำหน้าที่ของเขาไปเหมือนอาทิตย์แสงอาทิตย์ก็มีหน้าที่ให้แสงสว่างลมก็มีหน้าที่ที่จะพัดสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปมาอะไรทำนองนี้ ฉันใดร่างกายก็มีหน้าที่พาเราไปไหนมันเป็นผู้รับใช้เราเป็นสภาวะธรรมที่รับใช้เราเราอยากจะไปไหนมาไหนก็ต้องมีร่างกายพาเราไป เวทนาก็คือสภาวะธรรมที่สร้างความสุขทุกข์ให้กับเราเวลาที่เราไปสัมผัสกับสิ่งต่างๆก็มันก็เกิดขึ้นมาเหล่านี้ก็เข้าใจมันแล้วก็ยอมรับมันอย่าพยายามอย่าไปฝืนอย่าไปเปลี่ยนมัน แต่ในกรณีที่ฝืนได้เปลี่ยนได้ก็ทำไปถ้าฝืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ก็ต้องหัดอยู่กับมันไป เช่นร่างกายตอนนี้เราก็ยังพอคุมมันได้ให้มันทำอะไรได้ไม่เจ็บไม่ไข้ได้ แต่ถ้าถึงเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาจะไปทำให้มันหายทันทีมันไม่ได้เราก็ต้องรอเวลาให้มันค่อยฟื้นของมันไปตามธรรมชาติของมัน ถ้ามันไม่ฟื้นมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ต้องปล่อยมันไปแล้วใจเราจะไม่เครียดใจเราจะไม่ทุกข์ ถือว่าเราอยู่เหนือขันธ์ห้าได้ ต้องเห็นไตรลักษณ์ ในขันธ์ห้าให้ได้